สวัสดีค่ะ สอบถามเกี่ยวกับมะโฮให้น้องแมวค่ะ ดีครับ น้องแมวป่วยเป็นอะไรหรือครับ ขออนุญาตพิมพ์ยาวนะคะ ตั้งแต่ไปโดนแมวจรข่วนและทำหมันมาน้องป่วยบ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่จะอาการคล้ายเป็นหวัดอ้วกซึมกินน้อยผอมไข้สูงเป็นเป็นหายหายล่าสุดขอบตาแดงค่ะกับจามค่ะ หมอบอกว่าอีกสองวันให้มาตรวจเลือดน้องอาจจะเป็นติดเชื้อไวรัสหรือเอดส์แมว แล้วหมอบอกถ้าเป็นคืออายุจะไม่ยาว เลยค้นข้อมูลแล้วมาเจอของพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ให้ทานมะโฮมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว น้องยังทรงๆอันนี้ปกติใช่ไหมคะ ต้องรอดูสักกี่สัปดาห์ดีคะ เป็นห่วงเขามากเลย ดีครับ วันหนึ่งน้องทานอะไรบ้างครับ ยังมีไข้อยู่ไหมครับ ไม่ค่ะ แต่ตัวอุ่นบางครั้ง ล่าสุดไปเลียพื้นอาการเหมือนลูคีเมีย แต่เขากินถ่ายปกติเลยนะคะ ดีขึ้นกว่าก่อนทานด้วยซ้ำ แค่ไม่ร่าเริงและคันตามหน้าตามตัว คล้ายๆลูคีเมียครับ ควรปรับอาหารก่อนครับ หน้าแดงตัวแดงแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณโอม ยังไงปรึกษาเป็นระยะได้ใช่ไหมคะ คุณโอมคะ สรุปผลเลือดน้องเป็นลูคีเมียค่ะ ทานปริมาณเดิมเลยหรือเปล่าคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้อาหารค่ะทานได้แต่อาหารเม็ดที่เคยทาน สอบถามครับน้องแมวเป็นไงบ้างครับตอนนี้ ดีขึ้นทุกวันเลยค่ะ วันละนิดวันละนิด ดีใจมาก เขาหายเลียพื้นแล้ว อ้วนขึ้นอาจจะไม่มาก นี่แหละครับต้องรักษาทางเลือกดีใจด้วยครับ ได้ชั่งน้ำหนักไหมครับ ยังเลยค่ะ แต่เขาอ้วนขึ้นจริง ห้าห้าห้า แบบยกแล้วมีเนื้อหนัง ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมค่อยลดนะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ดีที่เจอมะโฮ ไม่เหมือนแมวป่วยเลยค่ะ น้องเหมือนแมวธรรมดาที่ซนมาก ส่งวิดีโอ ส่งภาพน้องปัจจุบันมาได้นะครับ จะแถมให้อีกครับ อันนี้ตอนป่วยหนักบวกเป็นแบคทีเรีย แต่พยายามไม่ให้ออกนอกบ้านกลัวไปติดแมวตัวอื่น เลี้ยงระบบปิดดีที่สุดครับ แชร์ได้เต็มที่เลยนะคะ นี่มีเพื่อนเลี้ยงแมวก็จะบอกตลอดถ้าเป็นไรขึ้นมาให้มาถามหรือมาซื้อตัวมะโฮไว้ แต่ตอนน้องเป็นแบคทีเรียหยกให้เขาทานยาแค่วันเดียว ที่เหลือใช้ยาทา
เอาเออ